สวัสดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาเจอกันกับรายการอปมชคุยข่าว ที่สวทนครสวรรค์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ เจอเจอกันทุกๆวันเสาร์เวลาเดิมนะคะ สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ สำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสำหรับข่าวแรกที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.ค่ะ จับมือหน่วยงานหารือแนวทางการแจ้งข้อมูลแก่ประชาชน กรณีเกิดแผ่นดินไหวและภัยอื่น ทุกหน่วยขานรับพร้อมทบทวนหลังเกณฑ์แจ้งเตือน เตรียมทดสอบส่งข้อความเตือนภัยนะคะ ผ่านระบบ Cell Broadcast เร็วๆนี้ค่ะ นายภาสกรบุญยรักษ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นประธานการประชุมหารือแนวทางการแจ้งข้อมูลของส่วนราชการ และการสร้างการรับรู้แก่ประชาชน กรณีเกิดแผ่นดินไหวและสาธารณภัยอื่น โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกำหนดกฎเกณฑ์การแจ้งเตือนภัยได้แก่ กรมอุตุนิยมวิทยา กรมทรัพยากรธรณี กรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทาน สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน กรมควบคุมมลพิษ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์สนเทศ องค์การมหาชน และกรมประชาสัมพันธ์ รวมทั้งผู้บริหารกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ผู้เชี่ยวชาญด้านการแจ้งเตือนภัย และหัวหน้าหน่วยงานส่วนกลาง กรม ปภ.เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุม สาม อาคาร สาม ชั้น สาม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ นายภาสกรบุญยรักษ์ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยว่า ในระยะนี้ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ประสบปัญหาสาธารณภัยที่มีความแปรผันมากขึ้น หน่วยงานมีหน้าที่ที่จะต้องวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์ภัย การพยากรณ์ และการแจ้งเตือนประชาชนจำเป็นต้องทบทวนหลักเกณฑ์ในการแจ้งเตือนภัยให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อการแจ้งเตือนภัยสู่ประชาชนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยในวันนี้ค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.ได้เรียนเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมหารือทำความเข้าใจในเกณฑ์การแจ้งเตือนภัย การปฏิบัติการแจ้งเตือนภัย รวมถึงช่องทางการแจ้งข่าวสารของหน่วยงาน ก่อนที่จะส่งมายังศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อทำการแจ้งเตือนสู่ประชาชน โดยแต่ละหน่วยงานได้แจ้งเกณฑ์การแจ้งเตือนของหน่วยงานตนอาทิ กรมอุตุนิยมวิทยา และกรมทรัพยากรธรณี ได้ชี้แจงเกณฑ์การแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า แผ่นดินไหว ส่วนกรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทาน สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ ชี้แจงเกี่ยวกับการแจ้งเตือนภัย ภัยน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งแต่ละหน่วยงานได้แลกเปลี่ยนข้อมูลการทำงานร่วมกัน และพร้อมที่จะปรับปรุงระเบียบประจำหรือว่า เอส โอ พี ด้านการแจ้งเตือนให้มีความประสานสอดคล้อง เพื่อให้ทุกหน่วยงานสามารถทำงานด้านการแจ้งเตือนภัยร่วมกันได้อย่างเป็นระบบ อย่างไรก็ตามค่ะ ในการแจ้งเหตุแผ่นดินไหว กรมอุตุนิยมวิทยา โดยกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหว จะเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการแจ้งเหตุ หรือส่งเป็น first message ข้อความแรกให้ประชาชน รับทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นค่ะ ทางด้านของปภ.จะดำเนินตามขั้นตอนต่อไปในการแจ้งเตือน ขอแจ้งให้ประชาชนทราบว่าเพื่อให้รองรับกับสถานการณ์ภัยที่เกิดขึ้นในระยะนี้ปภ.นะคะได้เปิดใช้ระบบ Cell Broadcast แล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการทดสอบระบบในระหว่างที่กำลังพัฒนาประสิทธิภาพให้ทำงานได้เต็มรูปแบบ และเร็วๆนี้ค่ะ ปภ.และผู้ให้บริการเครือข่ายจะทำการทดสอบครั้งใหญ่ทั้งในระดับเล็ก กลางใหญ่ และระดับประเทศ โดยจะได้เร่งประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวสารให้ประชาชนทราบล่วงหน้าผ่านสื่อต่างๆอีกครั้ง ทางด้านของนายภาสกรอธิบดีของปภ.ได้กล่าวเพิ่มเติมไว้นั่นเองค่ะ ช่วงนี้เราไปพักฟังงานเพลงเพราะๆจากสถานีกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับรายการอปมชคุยข่าว ที่สวทนครสวรรค์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการอปมชคุยข่าว ที่สวทนครสวรรค์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีค่ะได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยสิบสี่ คน เป็นผู้นำที่มีอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปี ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยทางด้านของ วาย จี แอล ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เครือข่ายที่ผู้บริหารระดับสูงทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชนชั้นนำ และประชาสังคมทั่วโลกร่วมกันให้คะแนน สะท้อนให้เห็นเวทีชั้นนำระดับโลกที่มีคอนเซปต์ในการค้นหาผู้นำรุ่นใหม่ทั่วโลก ที่ให้คุณค่าในการทำงานร่วมกัน มีแนวคิดลึกซึ้งและสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ โดยต้องมีอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปี และบุคคลอื่นเป็นผู้เสนอชื่อค่ะ ที่สำคัญนะคะต้องมีผลงานโดดเด่น แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำและผลกระทบเชิงบวกในสาขาของตน โดยปีนี้ค่ะทาง วาย จี แอล มีความหลากหลายจากทั้งสาขาต่างวัฒนธรรมต่างประเทศ ทั้งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้รับการยกย่องในการมีภาวะผู้นำและวิสัยทัศน์ที่เชื่อว่าจะนำการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในการบริหารประเทศได้ โดยก่อนหน้านี้ค่ะนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ติดโพลหนึ่งในร้อยบุคคลผู้ทรงอิทธิพลของนิตยสารไทยมาแล้วค่ะ ทั้งนี้ค่ะแม้จะเป็นนายกรัฐมนตรีสุภาพสตรีที่มีอายุน้อยที่สุดของไทยและเอเชีย รวมทั้งเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งบริหารประเทศไม่กี่เดือน จากภาวะผู้นำในการบริหารประเทศและการแก้ไขปัญหาทางสังคม ทั้งกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ ยาเสพติด และภัยพิบัติต่างๆ และยังผลักดันนโยบายสำคัญไปสู่การปฏิบัติ เช่น โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ การร่วมประชุมในเวทีระดับผู้นำโลก เพื่อชักชวนให้นักธุรกิจระดับโลกเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเป็นจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมา และโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ Digital Wallet โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ล่าสุดในฐานะประธานคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ไทย ที่ส่งเสริมสงกรานต์ไทย เทศกาลของไทย ซึ่งภาวะผู้นำของท่านนายกรัฐมนตรี ยังทำให้เห็นศักยภาพของประเทศโดดเด่นด้วยท่ามกลางสถานการณ์ไม่แน่นอน และเศรษฐกิจในปัจจุบัน ทางด้านของนายจิรายุได้กล่าวไว้ค่ะ อีกหนึ่งข่าวนะคะก่อนที่เวลาของรายการของเราจะหมดค่ะทางด้านของสปท.เน้นย้ำทุกจังหวัดนะคะบูรณาการทุกภาคส่วนดูแลประชาชนกำชับปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ใช้ด่านชุมชน ด่านครอบครัว หน่วยเคลื่อนที่เร็วตรวจตาป้องกัน ลงลึกระดับพื้นที่ คุมเข้มการบังคับใช้กฎหมายค่ะ ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายขจร รองปลัดกระทรวงมหาดไทย และประธานการแถลงผลดำเนินงานของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เปิดเผยว่าจากสถิติข้อมูลอุบัติเหตุในช่วง สาม วันที่ผ่านมา พบว่ายานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์ และพฤติกรรมเสี่ยงนะคะที่ทำให้บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงที่สุด คือการไม่สวมหมวกนิรภัย รองลงมาค่ะคือการดื่มแล้วขับ ทางด้านของสปท.นะคะ ขอให้ทุกหน่วยทุกภาคส่วน เพิ่มความเข้มข้นในการกวดขันพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ โดยใช้กลไกของพื้นที่ในการดำเนินการ การตั้งด่านชุมชนและด่านครอบครัวในการเฝ้าระวัง ตรวจตาป้องปรามและตักเตือนบุคคลที่มีพฤติกรรมเสี่ยงให้ปฏิบัติตนให้ถูกต้อง สวมใส่อุปกรณ์นิรภัยและมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน ก่อนขับขี่ยานพาหนะออกนอกชุมชน โดยหากพบเห็นผู้กระทำผิดและไม่ปฏิบัติตามคำตักเตือน ขอให้ประสานมายังสถานีตำรวจภูธรใกล้เคียง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ รวมถึงจัดชุดเคลื่อนที่เร็วปฏิบัติการเชิงรุกด้วยการเคาะประตูบ้าน เพื่อป้องปรามพฤติกรรมเสี่ยง การออกตรวจพื้นที่ที่มีการจัดเล่นน้ำสงกรานต์และมีพื้นที่การจัดงานตามประเพณี ไม่ให้มีการจำหน่ายหรือการดื่มแอลกอฮอล์ภายในงาน ก่อนออกเดินทางออกจากบ้านจะต้องสวมอุปกรณ์นิรภัยให้เรียบร้อย และจะต้องไม่มีอาการมึนเมาสุราโดยเด็ดขาดค่ะ ขอให้จังหวัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ค่ะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะกับผู้ขับขี่ที่ทำพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุทางถนน สิบ ข้อ ให้ความสำคัญกับการควบคุมดูแลการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาตามที่กฎหมายกำหนด และการไม่จำหน่ายให้กับกลุ่มเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี โดยในกรณีที่เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีดื่มแล้วขับจนทำให้เกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิต ให้มีการสืบสวนขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่จำหน่าย หรือสนับสนุนให้เด็กดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเคร่งครัดค่ะ นอกจากนี้นะคะให้สำรวจจุดเสี่ยง จุดเกิดเหตุซ้ำซาก ทางร่วมทางแยก และจุดกลับรถ เพื่อปรับปรุงและแก้ไขเส้นทางให้มีความปลอดภัย กับผู้ใช้รถใช้ถนนมากขึ้น ตลอดจนปรับปรุงเครื่องหมายและเส้นจราจรให้มีความชัดเจน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดจากสภาพแวดล้อมในการเดินทาง ขอให้ตั้งจุดตรวจและจุดบริการประชาชนในบริเวณที่ปลอดภัย ไม่กีดขวางเส้นทางจราจร มีระยะห่างจากขอบเส้นทางที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงการตั้งในพื้นที่ที่มีถนนเปียกหรือมีน้ำขัง และจะต้องมีเครื่องหมาย กรวย หรือป้ายแสดงจุดบริการเพื่อให้ประชาชนเห็นได้อย่างชัดเจน ทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวไว้นั่นเองค่ะ ช่วงนี้ก็หมดเวลาของรายการอปมชคุยข่าวแล้วนะคะ กลับมาเจอเจอกับรายการได้ใหม่ทุกๆวันเสาร์เวลาเดิม สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีที่สวทนครสวรรค์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ